สวัสดีครับนักเรียน พบกับมาสเตอร์สุรัตน์ประพานหรือมาสเตอร์รัฐมาสเตอร์สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนในเรื่องอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. นักเรียนสามารถอธิบายอิทธิพลที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้ 2. นักเรียนสามารถปฏิบัติตนต่อความคาดหวังของสังคม ต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นได้อย่างเหมาะสม อิทธิพลและความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น วัยรุ่นเป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้าน ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์ สังคมและสติปัญญา ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว อาจนำมาซึ่งปัญหาต่างๆ อีกทั้งต้องเผชิญกับอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมตลอดจนสื่อต่างๆ ที่เข้ามามีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของวัยรุ่น อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น ในกลุ่มของวัยรุ่น มักจะนิยมคบเพื่อนที่มีนิสัยคล้ายๆกัน โดยมีการรวมกลุ่มกันเพื่อปรึกษาปัญหาและทำกิจกรรมร่วมกัน วัยนี้จึงต้องการยอมรับจากเพื่อน และอาจยอมทำตามเพื่อนทุกอย่าง เพื่อให้เป็นที่ยอมรับ อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นด้านเพื่อน ในด้านดีนะครับ จะช่วยเหลือและพึ่งพาอาศัยกัน ชวนกันไปในทางที่ดี คอยตักเตือนเมื่อเพื่อนทำผิดนะครับ ส่วนด้านไม่ดี ชวนกันหนีเรียน ชวนกันไปเสพยาเสพติด และก็ชวนเพื่อนไปลักขโมยนะครับ อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น สื่อครอบครัว สื่อมีผลต่อการกระทำหรือพฤติกรรมของบุคคล ทั้งในด้านการเลียนแบบพฤติกรรม การกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมบริโภค การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของบุคคล โดยเข้ามาแทนที่การกระทำกิจกรรมอื่นๆ ครอบครัวเป็นสถานที่อบรมสั่งสอนและเลี้ยงดูวัยรุ่นตั้งแต่เกิด ทำให้วัยรุ่นมีพฤติกรรมแนวความคิด ความเชื่อ รวมทั้งบุคลิกภาพ ตามที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากครอบครัว อิทธิพลของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น การแข่งขันในสังคมและวัฒนธรรม ปัจจุบันโลกของเราได้ให้ความสำคัญทางด้านการศึกษามากขึ้น จึงทำให้เกิดการแข่งขันในการเรียนหนังสือมากยิ่งขึ้นในกลุ่มของวัยรุ่น อิทธิพลด้านวัฒนธรรมต่างชาติ มีบทบาทสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของวัยรุ่นในเรื่องต่างๆ เช่น การรับประทานอาหาร การแต่งกาย การเข้าสังคม การแสดงออกในเรื่องเพศ จึงทำให้วัยรุ่นไทยเกิดการเลียนแบบพฤติกรรมและแฟชั่นการแต่งกายต่างๆของชาวต่างชาติ ความคาดหวังของสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่น การปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมอันดีงาม เช่น การมีมารยาทที่ดี มีความซื่อสัตย์ มีความสุจริต มีความเคารพผู้ใหญ่ แต่งกายสุภาพเหมาะสมกับกาลเทศะ และมีเจคติที่ดี และหน้าที่การงานประกอบอาชีพที่สุจริต เป็นพลเมืองดีของสังคม สิ่งที่วัยรุ่นควรจะปฏิบัติและพัฒนาตนเองนะครับ ศึกษาหาความรู้ให้กับตนเองอยู่เสมอไม่หยุดนิ่งที่จะเรียนรู้ รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง มีระเบียบวินัย การยอมรับสภาพความเป็นจริง และรู้จักการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ถ้านักเรียนปฏิบัติได้ดังนี้ ก็จะเป็นที่ยอมรับของเพื่อนและสังคม สำหรับวันนี้มาสเตอร์ก็ขอจบเรื่องอิทธิพลและความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ